ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพสกนิกรทั่วประเทศ ขอน้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะตั้งมั่นเจริญรอยตามพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน รู้รักสามัคคี สร้างความเจริญให้กับบ้านเมือง มุ่งมั่นประกอบคุณงามความดี กตัญญูต่อแผ่นดิน ตราบจนชีวิตจะหาไม่ พระองค์จะยังคงสถิตอยู่ในใจพสกนิกรชาว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพสกนิกรชาวไทยตราบนิจนิรันดร์
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ สนใจลงโฆษณา 0896645534 สนับสนุนรายการโดยบูด้า น้ำมันงาดำ แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แก้เส้นผมหลุดร่วง แก้ท้องผูกเป็นประจำ เสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายไม่ควรขาดด้วยน้ำมันถั่วดาวอินคา ฟื้นฟูความจำด้วยน้ำมันงาขี้ม่อน เสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ช่วยระบบไหลเวียนโลหิต บำรุงสมอง เสริมความจำ บูด้าน้ำมันถั่วดาวอินคา ลดความดันโลหิต ป้องกันอัลไซเมอร์ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง เริ่มต้นเช้าที่สดใสไปกับบูด้า น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว และน้ำมันมะพร้าวผสมกลูตาไทโอน สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธาน หรือโทร 093 539 9569 093 539 9569
ทั่วประเทศณที่นี้ ได้มาร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
ไทยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความจงรักภักดีนะครับ
เราจะครองแผ่นดิน
พี่แป้งของเรานะครับก็คือ
โดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดี
เป็นผู้ที่กระจายความดีของคนทั่วประเทศนะครับ
ที่เกิดเป็นคนไทย
ให้คน
ได้ภาคภูมิใจ
ได้รับรู้นะครับเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
เสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์
ครับอีกหนึ่งท่านไม่มานะแต่บอกว่าย่าประกาศชื่อก่อน้นะครับ
อย่างนี แค่ได้ชมพระบารมี
ก็คือนายชัยวัฒน์นะครับ มานะกิจสมบูรณ์นะครับ หรือเฮเม้งเรานะครับอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปของไปให้
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล
ต้องบอกว่านี้เลยครับ
นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
คนคลองวานนะครับ
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา
มารัญจะมารมรัญจะ
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินด
ชาตังี
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
วิทังเสติอเสสโต
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้
อาคันติกายะอิติภควา
จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะอีกทีนะครับ
เท่าชีวิตนี้
ท่านใดที่ยังไม่ได้ก็สามารถ
เพราะท่านทำเพื่อคนไทย
กวักมือ เรียกน้องๆได้เลยนะครับ
ด้วยธรรมะ
มา ประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อเศร้า ใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา แสงเพลินอุราสำลา หมู่มวลวิหกบินคง ใฝ่กระทำความดีมีจิตโสภา ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง ไม่เสียดายชีวาข้าสิ้นเคยสอนมา ให้รักราชา และสมา ลูกจะทำแต่ความดี ทุกคน แต่ก็ยังร่มเย็นในบ้านเรา
ทำงานกับพ่อ
ดังๆค่ะ จะยังรัก ชั่วชะตา สรรเสริญถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ครับค่ะครับ ขอบคุณปองนะครับ
ทั่วประเทศณที่นี้ ได้มาร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ปีพุทธศักราช 2493 หลังจากพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ทั้งสองพระองค์ ได้เสด็จแปรพระราชฐาน โดยรถไฟพระที่นั่ง ประทับณวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้ทรง ประทับเพื่อทรงงานประดุจดังพระราชวังแห่งที่สองของพระองค์ ปีพุทธศักราช 2495 พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมราษฎร หมู่บ้านห้วยมงคล ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงทอดพระเนตรเห็นถึงความยากลำบากของราษฎร ในการเดินทาง พระองค์จึงได้ทรงพระราชทาน ถนนสายห้วยมงคลเข้าสู่หมู่บ้าน ซึ่งนับว่าเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาชนบท โครงการแรกของพระองค์ ปีพุทธศักราช 2496 พระองค์ได้ทรงพระราชทานพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่า อำเภอหัวหิน เพื่อบรรเทาความแห้งแล้ง และความเดือดร้อนของราษฎร วันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2501 ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เสด็จขึ้นเขาช่องกระจก เพื่อทรงประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ และเสด็จพระราชดำเนินมาที่ชายทะเลหมู่ที่ 3 ตำบลอ่าวน้อย ต่อมาชายทะเลที่ทรงเสด็จมาเรียกว่าหาดเสด็จ วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 พระองค์ได้ทรงพระราชทานพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำคลองบึง เพื่อจัดหาน้ำให้กับสมาชิกนิคมสร้างตนเองประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาที่นิคมสร้างตนเอง ตำบลอ่าวน้อย พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องยนต์และอุปกรณ์สำหรับสีข้าว กำลังการผลิตขนาด 16 เกวียน เครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ 45 แรงม้า และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเดินเครื่องยนต์โรงสีข้าว และทรงปลูกต้นมะม่วงพันน้ำดอกไม้ ณ หมู่ที่ 9 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่า สหกรณ์โรงสีข้าวพระราชทาน วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 นาที ณ วินาทีนั้น หัวใจไทยทุกดวงเหมือนหยุดเต้นลงในบัดดล น้ำตาแห่งความอาลัยไหลนองแผ่นดิน สิ้นพ่อหลวงของแผ่นดินแล้ว นับเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพสกนิกร ชาวประจวบคีรีขันธ์และปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ ตลอดเวลา 70 ปีที่พระองค์ทรงงานหนัก เพื่อพสกนิกร โดยมิได้ทรงเห็นแก่ความเหนื่อยยากแก่พระวรกาย มิได้ทรงเห็นแก่ความสุขสบายส่วนพระองค์ แต่หากทรงตรากตรำงานหนัก ด้วยทรงยึดมั่นในทุกสุขของราษฎรในพระองค์อยู่เสมอ ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพสกนิกรทั่วประเทศ ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะตั้งมั่นเจริญรอยตามพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน รู้รักสามัคคี สร้างความเจริญให้กับบ้านเมือง มุ่งมั่นประกอบคุณงามความดี กตัญญูต่อแผ่นดิน ตราบจนชีวิตจะหาไม่ พระองค์จะยังคงสถิตอยู่ในใจพสกนิกรชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพสกนิกรชาวไทยตราบนิจนิรันดร์
TV คีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบ ผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน